ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับ ขนมโอรีโอ หลังจากปีที่แล้วก็ไปโอรีโอแบ็คพิงนะครับ สำหรับโอรีโอรอบนี้จะ X กับ Pokemon นะครับ ก็มีให้ pre-order ช่วงเดือนมกราคมนะครับ แต่ว่า ผมซื้อช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ยแหละ แล้วก็เพิ่งได้รับมา ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ยังไม่ได้มีเวลาแกะเพิ่งจะมาได้แกะวันนี้นะครับ ตอนที่ผมซื้อนี่ผมซื้อในแอป Lazada นะครับ ลังหนึ่งก็ประมาณ500กว่าบาท แต่ล่าสุดเหมือนเขาจะลดราคาหรือว่าได้โค้ดลดเรืออะไรสักอย่างราคามันจะไม่ถึง500นะครับ แกะดู จริงๆวันแรกก็กรีดดูแล้วล่ะครับ แต่ว่ายังไม่ได้แกะ พอเปิดออกมาก็จะได้หมอนนะครับ ตัวนี้เป็น หมอนคุกกี้โอรีโอ choco banana นะครับ สีเหลือง คราวที่แล้วเรามีหมอนแบล็คพิงค์สีชมพูไปแล้วนะครับ รอบนี้เป็น choco banana นะครับโอรีโอ นุ่มมากครับ ข้างใน ก็จะมี โอรีโอนะครับหนึ่งลัง ก็มีคุกกี้โอรีโอนะครับ นี่ X กับ Pokemon นะครับ หนึ่งลัง นี้ล็อต14 เดือน 12 2024 นะครับ แกะเลยดีกว่า ช่วงนี้เป็นกระแสฮิตมากนะครับสำหรับ คุกกี้โอรีโอนะครับ รูป มิวทูนะครับ ซึ่งมีกระแสว่ามีคนรับซื้อหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ทั้งใน eBay ทั้งในไทยนะครับ คือผมก็จะเสนอความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นประเด็นร้อนนะครับ มีคนโพสต์ทุกวันเลย สรุป ปั่นนะครับ สรุปได้เลยว่าคือการปั่น เพราะว่าอย่างต่างประเทศก็จริงๆก็อาจจะมีคนซื้อบ้างแหละครับ หลักสิบหลักร้อย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อไปทำไมเหมือนกัน แต่ว่าถ้าหลักแพงๆคง ตั้งขายไว้นะครับ แต่ว่าสามารถตั้งขายกี่บาทก็ได้ คุณจะขายตั้งเป็นล้านเป็น200ล้านก็ได้ แต่ว่ามีใครซื้อหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไตร่ตรองดีๆนะครับ ในแต่ละเรื่อง คือบางทีก็โพสต์กันขำๆแหละ แต่ว่า ก็สนุกขำๆ แต่หลังๆไปบางคนไม่รู้รายละเอียดเขาก็คิดเป็นจริงเป็นจังอะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มไม่ขำแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นความเห็นของผมนะครับ โอเค มีโอรีโออะไรเนี่ย Special Edition Pikachu นะครับ นี่ 3 น่าจะแถมมานะครับ 3 ห่อ คุกกี้ แซนด์วิชสอดไส้ครีมรสช็อกโกแลตและกลิ่นกล้วยอ๋อไม่น่าแถมหมอนกล้วยนะครับ กลิ่นกล้วย ปิกาชู น้ำหนักสุทธิ 119.6 กรัมนะครับ อันนี้ได้แถมมา ต่อไปนะครับ ก็จะมีนี่ครับ คุกกี้แซนด์วิชรสช็อกโกแลตสอดไส้ครีมกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ จะเป็นสีชมพูนะครับ สตรอเบอรี่ แพ็คที่2นะครับ มี9ห่อเล็กนะครับซึ่งในห่อเล็กห่อหนึ่งก็จะมี3ชิ้นนะครับ ก็คือคู่หนึ่งนะครับ3คู่ครับ3คู่เรียกเป็นชิ้นก็ได้3ชิ้นหรือ3คู่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมี9ห่อเล็กนะครับ ต่อไป คุกกี้แซนด์วิชรสช็อกโกแลตสอดไส้ครีมกลิ่นวานิลานี่เป็นรส original นะครับ อันนี้ก็ รส original เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น โอ้ไม่ใช่ ขอโทษครับอันนี้จะเป็น คุกกี้แซนด์วิชรสช็อกโกแลตสอดไส้ครีมรสช็อกโกแลต อ๋อ อันนี้จะเป็น คุกกี้รสช็อกโกแลตสอดไส้ครีมช็อกโกแลตนะครับอันนี้เป็นวานิลา และสุดท้ายนะครับ อันนี้ original เนี่ยครับรสกล้วยนะครับ choco banana นะครับ ปุ๊บ นะครับ สรุปนะครับ ได้มาทั้งหมด8แพ็ค 8แพ็คนะครับ แพ็คหนึ่งก็จะมีอยู่9ห่อเล็กนะครับ9 8 72 72ห่อเล็กนะครับ แล้วก็คูณจำนวนชิ้นเข้าไปแล้วก็ได้แถมอีกนะครับแถมแบบนี้อีก3โอเค ตัดออกมาก่อนดู อันนี้รส original นะครับ ปึ๊บ นี่ ข้างในก็หน้าตาอย่างนี้นะครับ มี9ซอง แล้วการ์ดอยู่ไหนล่ะครับ <laughs> เจอแล้วการ์ดอยู่ข้างล่างนะครับ ปึ๊บ โห นี่นะครับ นี่ สวยนะครับ เป็นการ์ดสี่เหลี่ยม เกือบจะจัตุรัสไม่ผืนผ้านิดหน่อยนะครับ เป็น ไซส์ประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นสีทอง อันนี้ number 004 นะครับ ตามลักษณะตามหมายเลขของโปเกมอนต่างๆ โอเค ใบแรกได้แล้วนะครับ ต่อไปรส original นะครับ ซองที่2 เรารู้แล้วนะครับว่าอยู่ข้างล่างก็ ไม่ต้องดึงออกมาหมดก็ได้ เดี๋ยวนะ โอ้ เปิดมาก็ซ้ำเลยครับ ซ้ำนะครับ ซ้ำ มีทั้งหมด 16 แบบนะครับ ให้สะสม ไส้ครีมช็อกโกแลตนะครับ สรุปก็คือลังหนึ่งก็ได้แค่ 8 ใบนะครับ โหดเหมือนกันนะ ลังละ 500 อะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า อันนี้มันขนมแบบเน้นขนมมากกว่านะครับ เพราะว่าโอรีโอ้ก็ ขนมที่อร่อยแล้วก็ราคา ประมาณนึงอยู่แล้ว ปุ๊บ ซ้ำใบที่3แล้วครับ อะไรกันเนี่ย <laughs> ซ้ำใบที่3แล้วครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ อ๋อ ได้ใบใหม่แล้วครับ มีแพนด้า อันนี้หมายเลข674นะครับ 674 674 โอ้โล่ง เก็บไว้อย่างละซองนะครับ เอาไว้ชิม ต่อไปรสสตรอเบอรี่นะครับ ไม่ซ้ำครับ แบบที่3มาแล้ว หมายเลข039นะครับ ไม่ซ้ำครับ หมายเลข131นะครับ หมายเลขของโปเกมอนนะครับ ตอนนี้ เปิดไปแล้ว6นะครับ ได้4แบบนะครับ ซ้ำไป2ตอนแรกใจหายหมดนะครับ เปิด3แพ็คแรกเราได้ลายเดียวกันหมด <laughs> ใจหายแวบ มาที่รส กล้วยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ พิกาชู อะไรก็ได้นะครับ ขอแค่ไม่ซ้ำ โอ้ ซ้ำเลย <laughs> ซ้ำนะครับ หมีแพนด้า ซองสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้เก็บก่อน ถามว่ามีโอกาสซื้ออีกไหมมีครับ เพราะ ชอบกินโอรีโอ้ครับ แล้วอย่างเพิ่งได้8ใบเอง มีตั้ง16แบบ 007 นะครับ ไม่ซ้ำ สรุปผลประกอบการนะครับ 8 ใบซ้ำไป 1 2 ซ้ำไป3ใบนะครับ ได้5แบบ มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ก็คือตัวขนมนี่เอง เนื่องจากเป็นการ X กับ Pokemon นะครับ ตัวคุกกี้ของ Oreo ก็จะทำเป็นรูป Pokemon ต่างๆด้วยนะครับ มีให้สะสมทั้งการ์ดแล้วก็ ตัวคุกกี้ด้วยครับ อย่างที่บอกว่าตัวมิวนะครับ ที่เป็นกระแสในตอนนี้ก็ ลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่า เริ่มจากรสกล้วยนะครับ โอรีโอ อ๋อ โห ได้เป็น พิคาชูนะครับ สีเหลือง ลองดูได้3ชิ้นนะครับ ด้านหนึ่งก็โอ พิกาชูอีกแล้ว หรือว่าจะเป็นพิกาชูหมด เพราะว่าพิกาชูสีเหลืองครับ เอาปิกาชูอีกแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นสีเหลืองน่าจะเป็นปิกาชูหมดนะ คิดว่านะ ต่อไป original นะครับ original อันนี้อะไรเนี่ย แซป ไอหรืออะไรสักอย่างนะครับตัวนี้ แซนชู ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับไม่ถึงกับไม่ได้เป็นแฟนคลับ Pokemon ตัวนี้นะครับ จิก จิก อะไรจิกจิกกี้พับ จิกกี้พับ อ่านนะครับ ต่อไปเป็นรส ไส้ครีมช็อกโกแลตนะครับ มาแล้ว ชาอะไร ชาแมนเดอร์ ชาแมนเดอร์นะครับ ไอตัวหางไฟนี่เอง เนี่ยครับ ตอนนี้ถ้าไม่นับปิกาชูยังไม่ซ้ำเลยนะครับ อ๋อ อันนี้ซ้ำนะครับพูดปั๊บมาปั๊บ แซนทู ข้ามไปก่อน แล้วก็ ปิกาชูแบบช็อกโกแลตก็มีนะครับ วันนี้จะแกะลองดูอย่างละ รสก็พอนะครับเพราะว่า แกะเยอะก็ มันต้องรีบทานนะครับไม่งั้นมันจะไม่กรอบ อันนี้อะไรเนี่ย แพนชามปังชาม แพนชามอ๋อไอแพนด้า นะครับ ตัวต่อไปนะครับ อ๋อตัวนี้ซ้ำนะครับไอตัวหางไฟนะครับ สุดท้าย ท้ายสุด ซ้ำอีกแล้วครับหางไฟ อันนี้รสสตรอเบอรี่นะครับ ไม่มีนมให้จุ่มนะครับกินเลยครับ อร่อยครับ โอรีโอ้ก็คือโอรีโอ้ครับ ต่อไปไส้พิเศษนะครับ ไส้กล้วย หอมกล้วยนะครับ อันนี้ original นะครับ ครีมสีขาว อันนี้ไส้ครีมช็อกโกแลตนะครับ อร่อยครับ การ์ดมีทั้งหมด 16 แบบให้สะสมนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้สวยนะครับ เพราะว่า กรอบทองทุกอันเลยครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าลังหนึ่งได้แค่ 8 ใบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยากนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ตามมูลค่านะครับ แต่ถือว่าคุ้มนะครับ โอเค ก็ยังไง เดี๋ยวจะซื้อมาเพิ่มอีกอยู่ครับ เพราะว่าขนมอร่อยครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ เดี๋ยวรอดูว่า จะได้มิว คุกกี้มิวไหม <laughs> แต่ถ้าได้ผมก็กินอยู่ดีครับ ขอบคุณครับ